คุ้มที่สุดในตลาดนะครับ เจ้า Mazda สาม C Segment คันนี้นะ ใหญ่กว้าง เครื่องใหญ่ ถ้าเทียบกันแล้วในระดับ C Segment นะ เจ้าคันนี้ได้เครื่อง สองจุดศูนย์ นะ คุ้มสุดๆเลย อ่า คันนี้เป็น Mazda สาม Sky Activ สองจุดศูนย์ C นะครับผม เป็นตัว Minor Change แล้วนะ ราคาออกห้างนี่ผมบอกเลยว่าล้านหกหมื่นเก้าพันนะครับ วันนี้ผมขายเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ นี่ ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์สวยๆ แบบนี้นะ กระจังสีดำเป็น no black ตัดสีแดงลงตัวสุดๆนะ ดูความหล่อของเขาซะก่อน สีแดงมาด้านี่ไม่เป็นรองใครแน่นอน อ่า เดี๋ยวมาดูด้านข้าง ตัวนี้ได้ยางโยโกฮาม่านะครับ แม็กเดิมโรงงานมาให้แล้วนะ ขนาด สิบแปด นิ้วนะ นี่เป็นล้อลอยสวยๆเลย กระจกมองข้างนะครับเขามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะ อ่า แล้วก็เตือนรถคันด้านข้างจากมุมอับสายตาตัวนี้มีมาให้นะครับผม เปิดเข้ามานะ ห้องผู้โดยสารด้านในนะครับ เป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะครับ นี่ สภาพสมบูรณ์เลยพร้อมใช้นะครับ รถออกห้างล้านหกหมื่นนะวันนี้ เหลือแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แดชบอร์ดตรงนี้เป็นวัสดุแบบ soft touch ทั้งหมดนะ ไม่ใช่พลาสติกแข็งนะ เวลาเรากดนี่จะเป็นนุ่มๆทั้งหมดเลย ให้ความรู้สึกแบบหรูหรามากๆนะครับ หน้าจอมีมาให้แล้วนะ แอร์เป็นแบบออโต้นะครับ แยกอิสระซ้ายขวานะ ปุ่ม Engine Start นะพวงมาลัยดีไซน์ทรงสปอร์ตแบบ สาม ก้านนะ นี่ หล่อเหลาเอาการนะ multifunction ซ้ายเป็นเครื่องเสียงนะครับ ขวาเป็น cruise control นะ ปรับสี่ทิศทางนะคันนี้ เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติมาให้นะครับ มี manual mode ให้ sport mode ให้นะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold แล้วก็ตรงนี้เป็นจอยสติ๊กควบคุมตรงหน้าจอนะครับดูที่เก็บของกว้างขวางนะครับ power outlet อยู่ในนี้นะ มีช่อง ยู เอส บี ให้อีกหนึ่งช่องนะครับผม ใครหารถ C segment ที่แบบว่าเครื่องแรงกว้างนั่งสบายนะครับผม ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ เจ้า Mazda สาม คันนี้ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกัน ด้านหลังนะครับ กว้างขวางนั่งสบายนะ ที่เท้าแขนจุดยึด ISOFIX ติดตั้งคาร์ซีทมีให้ครบนะครับ แอร์ตอนหลังมีให้นะ คนละหนึ่งช่องผู้โดยสารตอนหลัง อ่า เดี๋ยวมาดูในส่วนด้านท้ายครับ ตัวนี้เป็นรถสไตล์แฮชแบ็กห้าประตูนะครับ ด้านท้ายลาดตัดลงสปอร์ตสุดๆนะ ใครจะเอาไปแต่งหรือขับเดิมๆได้หมดเลยนะ ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี ให้หมดแล้วด้วยนะจ๊ะ ไฟเบรก ไฟถอย ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ให้หมดนะ สวยงามสุดๆ เซ็นเซอร์ด้านหลังเขามีให้ถึง สี่ จุดนะ พร้อมกล้องถอยหลัง แล้วก็เส้นกะระยะนะ นี่ด้านท้ายกว้างขวางนะครับ จุสัมภาระได้เยอะสุดๆ ถาดรองท้ายมีมาให้แล้วนะคันนี้ เดี๋ยวมาดูยางอะไหล่ตัว Mazda สามนี่เขาได้ยางอะไหล่มานะ เป็นรถไซส์ใหญ่นะครับ ยางอะไหล่จะมีให้นะ ชุดเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะครับผม อ่า พิเศษสุดๆนะเจ้าคันนี้รับประกันหลังการขายให้นะครับ สอง ปี สองหมื่น กิโลนะครับ สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการ มีปัญหาอะไรลูกค้าสามารถเข้าศูนย์มาด้าได้ทั่วประเทศนะครับผม บริการช่วยเหลือฉุกเฉินผมมีให้นะเป็น สาม ปีนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะครับ เรายินดีจะช่วยเหลือให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ออกรถวันนี้นะครับ เริ่มมัดจำจองเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมเซ็นฟรีถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านนะจ๊ะ ก่อนรับรถเดี๋ยวผมถ่ายน้ำมันเครื่องให้เปลี่ยนยางรถยนต์ให้นะครับกรองแอร์กรองอากาศจัดการเปลี่ยนให้หมดนะอบโอโซนฆ่าเชื้อภายในนะครับขัดสีเคลือบแก้วนี่บริการดีอย่างนี้อย่ารอช้านะครับ S I B O Y ศูนย์ ศูนย์ สอง ติดต่อเข้ามาที่เซลเคนได้เลยครับผม